เราขออนุญาตแล้วนะครับเสียไหลสดเลยครับ ตอนนี้คนไทยได้3แล้วนะครับ ลูกเสิร์ฟดีมากครับดูครับดูซันแบ็กตรงนี้ โอ้โห เมียนมาเสิร์ฟวันที่1-3เมียนมาเสิร์ฟ ไปเจ้าตา เจ้าเตย
အမ2အောလား3 2လား
รับชมนะ FC ครับ เรามาชมคู่เอกครับคืนนี้ครับที่สนามโคกขามครับ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครครับประเทศไทยเรานะครับ เมียนมาทีมชาติเลยนะครับนี่ครับ2 คนครับเสร็จจากภารกิจหาดใหญ่ครับ คิงคัพครั้งที่38ครับ ดูเจ้าตาลูกเสิร์ฟครับ โอ้โห3เท่ากันครับโอ้โหที่ เอาละครับ3เท่ากันครับ
မကျော်ညီကိုတို့3 all ပါ
ก็เพิ่งเริ่มเกมนะเมสซี่ครับตอนนี้3-3ครับ เกมที่15ไม่มีดิวแน่นอนนะเมสซี่ครับ
မြန်မာပါလားကိုကြီးမြန်မာကျုံးမရတော့မှာကိုကြီး
แล้วจะต้าจะได้เสิร์ฟครับไทยแลนด์เสิร์ฟ สกอร์3-3ครับที่โอ ปาลูกเสิร์ฟไหม โอ้โหครับ นี่ครับแต่ลูกเสิร์ฟไป3ลูกนะครับเอเชียสำหรับ ตัวยกของเมียนมาเนี่ยครับ โอ้ มาอีกแล้วลูกเสิร์ฟครับ ลอยตัว โอ้ เวียบหรือเจ้าจอบบ้านมะขามนะครับ
ရရင်ပြောမယ်နော်
แมวป่าเปิดไปใส เสิร์ฟฟรีสไตล์ครับตัวต่อให้คนไทย3คนเลยครับ4เท่ากันครับไปอีกแล้วครับ ดูจะปักยกครับดูจะจอบราชนาวี แมวป่านะครับ
သွားကြိုသွားပို့တွေလှုပ်နေတာဗျ
โฟอฝากไว้ที่ตาบ้านมะขามหยอดให้เห็นหน่อยโอ้ยดูยกหัว ไม่ล้นนะครับ ฝ่าย4-5ครับ มาลูกเสิร์ฟคือกันเอาแล้วจะต้าคือกัน สัมภาษณ์ต้าไปครับต้าบอกว่าคอยดูครับลูกเสิร์ฟต้าครับ น้องก็บอกว่าคอยดูครับ ขอบคุณครับ FC ครับ บรรยายมา คอมเมนต์มาเลยนะครับผม5-5อยู่นะครับฝ่ายโอดูลูกนี้ นี่นะ หยอดครับ ดูเจ้าแมวป่าป่าเตอ กดตะกร้อลูกนี้ครับ โอ้ยครับตะกร้อดังซัดเลยครับ ผมว่าเบี้ยวเนี่ยครับตะกร้อครับลูกนี้ครับ ยอมรับนะกล้ามาสนามพม่านะ มาแล้วครับลูกเสิร์ฟลูกเสิร์ฟตามะขาม ตาท่าเรือครับโอ้ โอ้วัดกันที่ลูกเสิร์ฟจริงๆครับ FC ครับ วัดกันที่ลูกเสิร์ฟจริงๆครับ เอาแล้วครับตอนนี้ครับ six five ตามาแล้วครับ ปาด โอ้เจ้าเตยถึงกับฮูปากเลยครับแบบว่าน้องก็ทำดีนะครับ ลอยค้างเลยนะซันแบ็กนะครับ เอาแล้วครับ5-6ครับ ฝ่าย six เอ้าเอ้าเอ้าใส่ โอ้โห ลูกนี้ครับ โอ้ไม่เสียแต้มครับโอ้โห คนไทยโอ้แก้ไขดีมากครับโอ้โหเสิร์ฟดีมากครับเมียนมาครับ โอ้ very good เมียนมาครับ เอาครับต้าจะได้เสิร์ฟครับ6-5ครับมาอีกแล้วลูกเสิร์ฟครับ โอ้โห ลูกเตะครับ โอ้ลอยขึ้นไปค้างแล้วก็กดลงเลยครับ สุดยอดมากครับ ครับปีชาครับ มาครับ5-6ครับ ไปแล้วโอ้โห ลูกนี้ครับ โอ้ถ้าพลิกไปนี่ได้แต้มเลยนะครับขึ้นสกอร์แน่นอนนะครับลูกนี้ครับ อาจจะได้เสิร์ฟครับ6-5นะครับสกอร์ 6-5 ไทยแลนด์เสิร์ฟ เปิด เปิดเลย ซอดหัวครับลูกเสิร์ฟลูกนี้ครับนี่ครับถึงกับยกนิ้วโป้งให้เลยครับ FC เมียนมาครับนักกีฬาเมียนมาครับ ยกนิ้วโป้งให้เลยนะครับเพราะว่าเสิร์ฟดีครับ เอาละครับคนไทยจะได้เสิร์ฟครับต้าครับ7-5ครับ ล้นแล้วครับล้นไหม โอ ไม่ล้นนะครับตรงนี้ครับ แต่ขาเขายาวครับก็ทันนะครับก็ทันครับนี่ครับ
အေးပြောညီလေးပြော
ก็เลยยกตามครับ เสิร์ฟแล้วครับเปลี่ยนคนเสิร์ฟว่ายอดครับ
7ညီ ထိုင်းက7
ไก่ ไก่ก็ยังดี โอ้โหเตะดีครับโอ้ยลูกนี้จะปักยกไกลมากครับ
ပြေးရတော့ခုကထိုင်းဘက်က
สายเถื่อนครับ เลยไม่ได้เจอครับ เสิร์ฟดีครับลูกนี้ครับดูลูกนี้ครับโอ้โห น่าจะยกขาบล็อกเท่านั้นแหละครับ เกม10 7-5ครับ 7-5 อยู่ครับ มันไม่ได้ รับแล้วครับเตะแบบนี้ครับเอาครับ FC ครับชมกันต่อครับ5-7ถือว่าไม่ห่างครับ อ๋อเขาบอกว่ามีแฟลชนะครับมีแสงแฟลชนะเมื่อกี้ครับ
အဲ့လိုဖောင်းမှရတော့မှလေကိုကြီးခုက
ดูกรรมการครับกรรมการว่าไง ครับ กรรมการชี้อย่างเดียวครับชี้ไปให้บ้านมะขามครับชี้ให้ คนไทยครับ คือฟาวไปแล้วนะครับโยนแล้วไม่เสิร์ฟครับ
ဟုတ်ကဲ့ရရင်ပြောမယ် မဟုတ်ဘူးလေကွာအဲ့ဒါကဒါကအေးလေဘလို့ဒါမှနားလည်မှုပေးရမှာကြီးအဲ့လောက်ကြီးဒီကွာမလို့
อ๋อเขาห้ามครับคนข้างบนว่าห้ามลงมาในสนามครับ
ဟယ်လိုရောက်ပြီလား
แต่เมื่อกี้มีแฟลชแสงแจ่มมากนะครับ ไป
စထိုးရတယ်မျိုးလေးမာလာပေတယ်ကောင်းတယ်ဗျာ
เขามีสิทธิ์เจาะได้ครับดูลูกเสิร์ฟเขาครับดูลูกเสิร์ฟเขาครับ นี่ครับ
ချုပ်ပြီးသွားခဲ့တယ်
นี่ครับ
အကျိုး
ขนาด3คนแล้วนะครับนี่ครับ
ဟိုဘက်ကဖုံးပြီးထိုးတာဟိုမှာဒီဘက်အာကြီးကထိုးမမြင်ရဘူးလေဟုတ်လား
มาแล้วโอ้โหนิดเดียวครับดูครับ ลูกเสิร์ฟครับ โอ้โห ยังจะรับอีกนะ FC ครับ ผมก็ไม่รู้เดี๋ยว แต่นี้ขนาดไทยนี่ยังเป็นรองนะครับนี่ครับไม่ได้ว่าเป็นต่อครับ FC ครับขนาด3คนนะ FC ครับเสิร์ฟไม่ข้ามครับ FC ครับ บอนดี้ได้ครับบอนดี้เพราะว่ามีลูกเสิร์ฟครับต้องเอาคนมีลูกเสิร์ฟครับ บอนดี้ก็ได้บอลเก่งก็ได้โอ้อะไรนะเก่งเก่งดี้ก็ได้ครับเก่งดี้ก็ได้ ดูครับลูกเสิร์ฟครับดูลูกเสิร์ฟครับ นี่ครับ
မြင်ရရရော
6-7 นะครับ ไม่ข้ามครับ โอ้เสิร์ฟออกครับ โอ้ลูกเสิร์ฟดี สกอร์อยู่ที่6-7อยู่นะครับ FC ครับขอแจ้งผลนะครับ 7-0 ลูกนี้ออกครับ FC ครับ8-7ครับเมื่อกี้ครับ โอ้ยลูกนี้ครับ ผิดเหลี่ยมนิดเดียวครับ วันนี้ครับ7-8ครับ นี่ครับมาเหมือนกันจะออกไปไหน โอ้มาเสิร์ฟตาบะขามครับ8เท่ากันครับ FC ครับ เสิร์ฟดูเจ้าต้าเสิร์ฟครับ8เท่ากันครับ
ဟိုထားပြန်ပြီ
นิดเดียวครับ
အခုသွားပြီးတော့ပြောရသေးတယ်
ไปเดี๋ยว
ချာတယ်ကဲ98ပါ98ပါ
โอ้ได้แต้มครับ FC เสิร์ฟดีมากครับ
98 ပါ
มันแหลมมันคมมากเลยนะครับลูกเสิร์ฟครับ
ကရင်လေးတို့လိုက်ကြည့်တယ်ကိုမျိုးတို့လိုက်ကြည့်စားပြီဗျာ
9-8มาอีกแล้วครับ
ဒီပတ်မာထားတဲ့အကျိုး
ดีครับลูกนี้ครับโอ้โห เร็วมากครับเจ้าปักครับ ขอแจ้ง FC นะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ฝั่งนี้เป็นคนไทยนะครับเสื้อขาว
ဟုတ်တယ်ထိုင်းဘက်ကဘယ်ရောက်
เป็นเจ้าปักนะครับ
မရှိတော့ပြန်ဘူးဒီ
ผ้าผูกหัวเป็นเจ้าเตยราชนาวีนะครับ
အကောင်းဆုံးတော့လှုပ်တာပဲညီ
คนถือตะกร้อเป็นเจ้าต้าท่าเรือนะครับหรือต้าบ้านมะขามนะครับ
ပေးမလွတ်တာတော့
ตอนนี้ไทยขอเวลานอกครับ ไทยแลนด์ เสิร์ฟสกอร์8-9
ရတယ်နော်
ไทยบอ
အကြီးကိုတင်ကို
9-8
လုံးထုတ်ထားတယ်ဖိပတ်မာလာပြီ
เตะดีครับลูกนี้ครับ เมียนมานี่มันลำบากครับ
ခုနညီကိုတွေမန့်တယ်လို့ပဲဖုန်းတောက်လျှောက်ဝင်နေတဲ့စုံတဲ့ဖုန်းက တစ်လောက် 200 ကျတယ် အခု Facebook live လွှင့်နေတဲ့ဟာတစ်လောက်ကို900ကျတယ်
ถ้าสนามคนไทยได้สู้ครับเก่งกับบอลนะครับ นี่ครับเจ้าตาครับมาแล้วแต้มครับ9 เท่าครับ 9 โอ
ကဲညီကိုတို့အမတ်က9
บ้านมะขามครับเสิร์ฟครับ
ကျေးဇူးပါ ဟုတ်ကဲ့ပါ
9 โอ เอาอีกแล้วครับ เอาออกไม่ได้เอาต้าออกไม่ได้เอาต้าออกไม่มีคนเสิร์ฟไทยแลนด์ ครับเมียนมาต้องยอมครับลูกนี้ครับ10-9 10-9ครับ ไม่ข้ามครับ ดีก็ได้ครับ ที่เตยอย่างงี้ครับ ดูว่าลูกเสิร์ฟได้ครับตา แมวป่าโอ้ยสุดยอดครับลูกนี้ครับ สกอร์ 10-9โอ้โหดูลูกเสิร์ฟเลยครับ โอ้โหเบี้ยวไปสุดขาขวาครับ รับไม่ได้ครับตัวทำลูกนี้ต้องยอมครับเสิร์ฟดีมากครับ ครับจะต้าจะได้เสิร์ฟครับ 11-9ครับ 11-9
18ပေါက် သွားပြီဗျ
ไม่เป็นไรครับเสิร์ฟได้1แต้มครับ
ဟိုစိတ်ဝင်စားရနော်
เสิร์ฟแล้วครับหยอดหยอด
ညီကိုတို့ရေ
นี่ครับน้องเขาเสิร์ฟหยอดดีครับวันนี้ครับโอ้10แล้วครับ
အဲ့ပွဲကောင်းပြီဆိုမှလာလာကြည့်လိုင်းက
มาแล้วครับได้ครับได้ครับ
ဘာတင်ထားလဲအကျိုး
ดีครับลูกนี้ครับโอ้ยกห่างก็เตะได้ครับ
အလဲပြီးတန်းပါအမတ်ကညီကိုတို့
ได้ชื่อแล้วครับขอบคุณมากครับ คุณไซครับ
စပြပါ
ปึ๊ดปึ๊ดโอ้โห สุดยอดครับ นาเจี๊ยบ โอ้รับลูกเสิร์ฟตาไม่อยู่ครับ12แล้ว12-10โอ้แลนเสิร์ฟครับต้าบ้านมะขามเสิร์ฟครับสกอร์12-10เอาละครับ จุดเดียวคือกันครับโอ้โห13ไปแล้วครับ เอาละครับขอเวลานอกแล้วครับเมียนมา ต้าไทยแลนด์เสิร์ฟสกอร์
ဆက်တာ တော့ကုန်းနေဆိုရင်ตาရပဲ
13-10โยนงามๆโอ้ยเบี้ยวนิดเดียวครับ
တန်းဟုတ်ပါ
ออก
တန်းဟုတ်ပါမျိုးလေးစားပြီးပြောင်း ထိုးမယ်
ปานแจงเนี่ยปานไม่เป็นครับ
တန်း ဟုတ်ပါ
มาแล้วมาแล้วได้ปะ11-13 ครับ
ဟုတ်ပါဗျာ
เกม15นะครับ
လူလေးစား
มิวอง หยอดอีกแล้ว
တွဲဟုတ်ပါပြီကိုတို့ရေ တွဲဟုတ်ပါ
เสิร์ฟครับ โท
ကဲထပ်
13
ပါမာနေတဲ့အကျိုး
หยอดดีหรือวะ นี่ครับปักต้องเอาครับ ลูกก่อนปักก็ต้องเอาครับตัวชงครับตัวชงต้องยื่นขาครับ ถ้าตัว ทำมายื่นขาเอาเนี่ยคือต้องโทษแน่นอนครับ มายื่นขาแบบถ้ายื่นแล้วชนกันนะครับ ความผิดก็ต้องอยู่ที่ตัวทำครับไม่ได้อยู่กับตัวคุม
ချင်းကလည်းမပေါက်တော့ဖြစ်နေ
เอาเลยต้าครับยกขาสองครั้งครับ
ဒီအတနဲ့အကျွတ်
ต้าบันประขามครับไทยแลนด์เสิร์ฟครับ สกอร์
အတစားပြပါပိုက်တိုးပါ
13 12 13-12ครับ เสิร์ฟแล้วครับ
အတစားပြပါ
โอ้โห สุดยอดมากครับ ต้า ท่าเรือ สุดยอดมากครับลูกเสิร์ฟลูกนี้ครับโอ้โหขึ้นท่านแล้วครับ โอ้ สกอร์ 14-12ครับ เกมไม่เกมครับ one more game 13-12 14-12
တွဲပွိုင့်ပါနော်တွဲပွိုင့်
เสิร์ฟแล้วครับ12-14 เวยแล้วครับนี่ครับหมดแรงแล้วครับ FC ครับ3คนครับลงยากนะครับ FC ครับ
နောက်ကနေတာနေတာဘာမှ
สวัสดีครับ FC
ကနမောဖိုင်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 ဆိုင်ရပိုင်ရတယ်ဒီဘက်ကပဲချုပ်ဆိုင်ရပိုင်ရတယ်ဘယ်လိုပဲဖြစ်ဒီဘက်ကပဲချုပ်
ဆိုင်ရပိုင်ရတယ်ချုပ်လိုက်ကွာဒီဘက်
ဒီဘက်ကပဲချုပ်ဟိုဘက်ကမချုပ်နဲ့ဆိုင်ရပိုင်ရတယ်ဒီဘက်ကိုချုပ်
ခြေတော့တွေကိုချုပ်လိုက်
ချုပ်ကွာဟဲ့တော့မပူနာငါချုပ်လိုက်ပြီဒီဘက်ကို
အဲ့ဒါခရီးလေးကွာပေါင်ပုတ်ရင်ကြောင်ရုပ်တော်ဖြစ်တယ်
ကဲဟဲ့ချုပ်ဟဲ့မချေချောလဲကြချုပ်
FC ครับลูกเดียวเกมครับ 14-12 ครับ 14-12
အဲ့ဒါတော့ဆက်ရှိပေါက်တယ်
เกมไหม
ဒီဖေတွေပေါက်ပေးတာ
เปิดหัวได้ดีมากครับ เอาครับมาดูครับคนไทย จะรับ ยังไงครับไม่เสียแต้มครับลูกเสิร์ฟดีมากครับเมียนมาเสิร์ฟแล้วครับ เสิร์ฟแล้วได้ครับเจ้าต้า โอ้ย โอ้โหลูกนี้ครับยกหัว
အဲ့လိုဓမ္မယုံတော့မှပကံခွဲအောင်သွားစေးခိုင်းတာ
ဒီရရှာမရ
เอาคือเสิร์ฟดีเนี่ย
ကိုကြီးကဒီမှာဘန်းမွေရရှာ
เสิร์ฟได้วันนี้ก็เกมเลยครับ
ဒီမှာဘန်းမရ
แล้วก็ตอนนี้ครับ one more game
ရဘန်းလာတဲ့ဘလော့လာပဲအကောက်
ชิงอยู่ที่ 60K ครับ FC ครับ
ဘလို့လိုက်လေကောင်း
นอกในรวมกัน 100K แล้วครับ FC คู่นี้ครับ
ဆိုင်ရပါရ
14-12 ลูกเดียวเกมครับ one more game
ကဲပိုက်တော့ဝေး
ตาบะขามเกม
မာလာတယ်အာကြီး
มันมากครับ FC ครับฝากกดไลค์แล้วกดแชร์หน่อยครับ ว่าตัวทำเสิร์ฟไม่ลงครับ
ဘုရားကတော့ညီငယ်လေး
เอาครับหยอดไหม
ညီငယ်လေးထိုးထားတယ်
ได้
ချုပ်လိုက်ဟေးဆိုင်ရပါရတယ်
13-14หยอดหยอด
မာတယ်မာတယ်
งามมากครับ
ပုဒ္ဒမာတယ်
ปักงามมากครับ รับลูกหยอดลูกนี้เขาเสิร์ฟดีเนี่ย ต้องล็อกนะครับเมียนมา ต้องล็อกแต้มนี้นะถ้าไม่ล็อกนี่คือเกมเลยนะครับเอาแล้วใส่คาถาแล้วจะตาครับ คาถาตัวเองนี่แหละครับเสิร์ฟมาได้14ลูกครับ อีกลูกเดียวจะได้ไหมครับ
ထပ်ချုပ်လိုက်ပါတော့
14-13ครับ
ရှုံးပါလို့ရပါကဲတော့ချုပ်လက်သားနဲ့ဒီကောင်ကြီးချင်းချော်လိုက်ပါလို့အေးမချုပ်နိုင်တော့ဘူးလို့ကဲချုပ်လိုက်အောင်ချုပ်လက်သားနဲ့ဒီကထပ်ချုပ်လိုက်အောင်ဗျ
คนไทยไทยแลนด์เสิร์ฟครับต้าครับ14-13ครับลูกเดียวเกมครับ one more game
ချုပ်လိုက်
ไม่เลยไม่เลย
ကဲအားလုံးပဲဗျာတော့အားလုံးမြန်မာစဖြစ်ပါ
เอาละครับ13 14 13-14 มิวเล One more game เมียนมาเสิร์ฟ สกอร์ 14 เท่ากันครับ ลูกเดียวเกมครับ One more game.